สวัสดียามเช้านะฮะ วันนี้พามาดู แปลงนะครับ มันสำปะหลังฮะ กำลังจะปลูกนะฮะน่าคาดว่าน่าจะเป็นวันนี้ หรือพรุ่งนี้นะฮะ เพราะว่าตอนนี้กำลัง หยดน้ำอยู่นะฮะ หยดตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้วครับ นี่ฮะ ตอนนี้ผมเดินทั้งแปลงเลยนะฮะ แต่ตอนนี้ผมเดิน เรียบร้อยประมาณห้าไร่นะฮะ ซึ่ง หยดน้ำเสร็จแล้วด้วยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปเดิน นู่นครับ ตรงนู้นนะฮะ ส่วนที่ยังไม่เรียบร้อยฮะ ประมาณยี่สิบไร่ฮะ ก็ทำเองครับทำไปเรื่อยๆฮะ เราต้องมีเป้าหมายนะครับ อันที่จริงเลย เป็นมันน้ำหยดนี่ดีนะครับ ถามว่าลงทุนสูงไหมก็ ประมาณสองหมื่นครับยี่สิบกว่าไร่ฮะ สองหมื่น ก็จะเป็น ฝายน้ำหยดผมสั่งมาประมาณสามสิบสามม้วนครับ นะฮะ เพราะว่ายี่สิบไร่ใช้ประมาณยี่ห้ายี่หกม้วนฮะ แล้วก็ห้าไร่นี่ใช้ประมาณหกม้วนนะครับ นิดๆหกม้วน นะครับ ตอนนี้ก็เดินเสร็จแล้วครับ ก็หยดน้ำตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ น้ำแรงดีฮะ นี่ฮะ แล้วก็พวกอุปกรณ์ ต่างๆเนี่ยผมก็มีของเก่าอยู่นะครับ ก็วันนี้ผมใช้เงินลงทุนไปประมาณ เอ่อ รอบแรกซื้อสารน้ำหยดไปหมื่นสี่นะครับ แล้วก็ เมื่อวานนี้ไปซื้อ สายส่งน้ำนะฮะ ประมาณห้าพันเจ็ดพันฮะ ก็ตกประมาณสองหมื่นครับ ครับผมพร้อมอุปกรณ์นะครับ ถ้าเราลงทุนใหม่จริงๆก็ไม่เกินสองหมื่นห้าครับสามหมื่นไม่เกินครับ เดินทั้งระบบเลยครับ ถ้าเราทำเป็นปีฮะคุ้มครับ ลงทุนทีเดียวนะครับ แต่มันสำปะหลังเราได้น้ำ ตลอดครับ ไม่มีการว่าจะขาดน้ำได้ละ เพราะผมโชคดีฮะ มีแหล่งน้ำธรรมชาติครับ เป็น ห้วยนะฮะ น้ำออกตลอดไหลตลอดนะครับ ครับ นะฮะ เราก็ทำแบบ อยากทำให้ดีฮะเพราะเรามีความหวังว่าอยากจะได้ ในปริมาณที่สูงนะครับ เราต้อง ก็ต้องลงทุนนะครับ แปลงนี้ผมรองพื้นเรียบร้อยนะครับ ด้วยปุ๋ย ปุ๋ยมูลวัวครับ ก่อนทำการอ่า แปรนะฮะ ผมก็ รองพื้นครับ เรียบร้อยฮะ แล้วก็แล้วก็ไถดะแล้วก็ยกร่องนะฮะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนหยดน้ำแล้วครับ คาดว่าถ้าวันนี้ไม่จิ้มก็ ก็เดินสายต่อนะฮะ ก็หยดน้ำไปเรื่อยๆครับ แล้วก็จะจ้าง คนมาช่วยจิ้ม หรือว่าจิ้มเองไปเรื่อยๆฮะ ก็ ผมก็จะต้องจิ้มถึงสามสิบห้าไร่นะฮะสำหรับ ล็อตนี้นะฮะ ครับสำหรับท่อนพันธุ์ผมก็หมักไว้แล้วครับตอนนี้ก็ได้ สามสี่ วันแล้วครับสี่คืนแล้ว นะฮะแล้วก็ที่ตัดเสร็จเมื่อวานนี้ด้วยก็ไล่ๆมาครับเราก็จิ้มไปเรื่อยๆเพราะว่าต้นที่โรงงานให้มาค่อนข้างที่จะเหี่ยวนิดนึงฮะคิดว่า มันค่อนข้างเก่าฮะผมก็เลย ต้องหมักให้ดีหน่อยฮะเพราะว่าเราทำครั้งหนึ่งเราก็ลงทุนเยอะนะฮะ จะเสียดายต้นไม่ได้ครับ ความจริงผมมีพันธุ์อยู่แล้วนะฮะผม แต่ผมก็ไม่ปลูกฮะผมจะเลือกที่จะปลูก แว็กซี่ฮะเพราะว่า เขาประกันราคานะครับผมก็เลยเออ ลดความเสี่ยงหน่อยฮะ อย่างน้อยราคามันสูง ผลผลิตมันก็คงไม่หนีกันเยอะนะครับแต่เขาเจ้าหน้าที่เขาแนะนำให้ปลูกห่างฮะ ประมาณเอ่อ ปลูกห่างประมาณ แปดสิบเก้าสิบ เซนฮะแต่ผมยังคิดในใจอยู่นะว่า มันจะได้ไหมสิบตันมันห่างเกินนะแล้วร่องผมค่อนข้างใหญ่และห่างฮะ ทำร่องให้ใหญ่และห่างใช่ไหม แล้วปลูกห่างอีกมันจะเป็นไปได้ไหม ถ้ามันสมบูรณ์จริงๆก็ต้นละสิบกว่าโลเงี้ยมันก็ คิดคิดจำนวนต่อต้นออกมาแล้วครับมันก็ได้ไม่เยอะนะฮะมันก็ มันจะได้ไหมสิบตันมันมันก็ยากหน่อยฮะแต่ผมว่าที่พอเหมาะเลยฮะหกสิบเซนฮะ ถ้าเป็นมันทั่วไปหกสิบเซน กำลังสวยฮะ นะครับ นี่ก็มาคุยกันยามเช้านะฮะ นะฮะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงครับหกโมงครึ่งเจ็ดโมงครับ นะฮะ ก็ทำการหยดกันไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆฮะ ต้นทุนเรา ไม่เยอะมากฮะ เนี่ยฮะ แล้วก็หยดไปเรื่อยๆครับ น้ำแรงดีครับ นะฮะ ผมก็ทำไปเรื่อยๆครับ เรามาทดลองดู ถ้าเกิดว่ามันเป็นไปตามตามตามฝันนะ <laughs> ขายฝันนะครับแปลงนี้ ก็โอเคครับเพราะว่ามันมันค่อนข้างราคาสูงกว่ามันอย่างอื่นนะครับ นะฮะอย่างน้อย สี่บาทอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นราคาที่ ดีกว่าราคาเอ่อ พวก มันเอ่อมันขาวมันมันแป้งมันฮะมันฝรั่งทั่วไปฮะ ไอ้ตัวนี้เขามันจะสูงกว่าฮะประมาณ บาทกว่าๆนะครับ ถ้าเปรียบราคาตอนนี้ก็ประมาณ ห้าหก บาทนะฮะ ส่วนราคาของไอ้ มันทั่วไปนะฮะก็ประมาณ สี่บาทสี่บาทกว่าครับ นี่ก็ห้าหกบาทนะฮะ มันก็น่าสนใจที่จะปลูกฮะวันนี้ก็พาดู พื้นที่ไร่ฮะไร่ผมค่อนข้างที่จะ เป็นโคกฮะ เหมาะสำหรับปลูกอ้อยนะมัน แต่ข้าวโพดเริ่มไม่นิยมละเมื่อก่อนนี้ปลูกข้าวโพดนะเดี๋ยวนี้ไม่ปลูกฮะ ปลูกอ้อยมา สิบกว่าปีครับแปลงนี้ แต่ผมก็ใส่ ปุ๋ยมูลสัตว์ปีที่สองละบำรุงดินครับพยายามฟื้นฟูครับ ปีที่แล้วก็กะว่าจะลุยอ้อยนะฮะแต่ว่า เออแต่ว่ามันเป็นอ้อยปีสองก็เลยเก็บไว้ฮะ อ้อยปีสองก็ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับสิบกว่าตันฮะ ผมก็เดินน้ำหยดเหมือนกันทั่วทั่วแปลงเหมือนมันเนี่ย ก็ ก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ฮะ มันได้น้อยครับมันต้องอ้อยต้องยี่สิบตันขึ้นนะ นั่นจะโอเคฮะ แต่ด้วยว่าสภาพดินที่แบบว่า เก่า นะฮะไม่ใช่เก่าดิเสื่อมก็ว่าได้ฮะปลูก สิบกว่าปีครับเป็นอย่างน้อยฮะอย่างต่ำ เนี่ยฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะเดินนู่นเลยแถมหยดถึงนู่นเลยต้นไม้นู่นเลยครับ ก็ทำไปเรื่อยๆครับผม ดีกว่าไป เขาเรียกอะไรใช้เวลา ในกรุงเทพครับแต่งตัวดี ไม่มีจะกินฮะ <laughs> ก็มาทำงานที่บ้านดีกว่านะ ไม่มีใครทำด้วยครับช่วงนี้ก็ ผมก็ ก็เลยได้โอกาส ทำนะครับ อยากทำเยอะๆเหมือนกันนะฮะแต่ว่าไม่มีที่ดินนะฮะ <laughs> มีน้อยทำน้อยครับ นี่ดึงสาย สายน้ำหยดก็ดึงไม่ควรยาวเกินร้อยเมตรนะฮะเพราะปลายสายน้ำมันจะอ่อนนะฮะ ถามว่าอันนี้ร้อยเมตรไหมก็ร้อยเมตรนิดๆนะผมก็ดึงมานะฮะ วันนี้ผมจะเดินพาดโคกนี่เลยฮะ ยาวเลยครับ นี่ครับมันมันเหมาะอะปลูกมันใช่ไหมไม่ต้องกลัวเรื่อง เน่าเพราะว่ามันเป็นโคกลงมาครับปลูกอ้อยก็ดีฮะที่ลุ่มๆนี่ปลูกอ้อยโหสุดยอดเลยครับ มันเป็นอะไรที่แบบว่า โอเคฮะ ปลูกอ้อย work มาก นะครับ เรามาชมกันไปเรื่อยๆฮะ บรรยากาศก็ค่อนข้างอากาศเย็นนะครับแต่แถวบ้านฝนตกแต่บ้านผมไม่ตกฮะตกนู่นวิเชียรข้างๆฮะ นะครับไปตก ชอบตกใส่ถนนอะไรอย่างเงี้ย ไอเราต้องการนี่ไม่มาครับที่เราไม่ต้องการเนี่ยโอ้โห มาเลยครับปีที่ผ่านมามันผมเน่าเยอะมากเลยฮะ ไม่ต้องการน้ำนะครับ นี่ฮะ ก็ สำหรับร่องก็พยายามทำให้ใหญ่ๆสูงๆนะครับ เพราะว่าเวลาถ้าเกิดว่าฝนตกชุกๆเนี่ยมันจะช่วยเรื่อง เอ่อเน่านะฮะมันจะไม่ค่อยเน่าครับ นะฮะ แถวบ้านผมทำเขาที่ว่าคนที่เขาทำได้สิบตันขึ้นเนี่ยเขาจะร่องใหญ่มากเลย แล้วเขาจะดูแลมันดีมากเลยเขาบอก ผมเห็นเขาแบบว่า มาถึงเช้ามืดนะฮะสายเขากลับเย็นก็มาใหม่ ทำทุกวันนะครับ แล้วเขาทำออกมา สิบกว่าตันจริงๆฮะไม่ใช่ว่าขี้โม้ขี้โม้ฮะ มาดูได้ฮะมันไม่ใช่ว่า โม้นะครับมันทำได้แล้วจริงๆฮะ ผมก็เลย พยายามพัฒนาตามคนที่เขาเก่งๆฮะ แต่ของผมที่ผมไม่ถึงได้สิบตันผมรู้เลยสาเหตุอะไรครับเน่าหมดครับ ยังไม่ถึง ฤดูกาลจะเดือนเดือนเจ็ดเดือนแปดผมต้องขุดแล้วอย่างเงี้ย เพราะว่าฝนมันชุกครับเอาไว้ไม่ได้ พยายามเอาไว้แล้วครับไม่เหลือเลยครับ สมมุติของผมเนี่ยสิบร่องหนึ่งตู้สิบล้อนะฮะ ไม่เหลือครับหมด เน่าหมดไม่ได้สักหัวครับได้แต่เง่า ลองแฝด นั่นแหละครับได้แต่เง่าฮะ ก็ทำไปเรื่อยๆฮะงานดูเหนื่อยหน่อยนะแต่ก็ ดีกว่า ไม่มีอะไรทำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูมันผมนะครับสองเดือนกว่าแปลงนู้นกันดีกว่านะฮะ ก็คุยกันไปเรื่อยๆครับยามเช้า มีอะไรก็ แนะนำผมเข้ามาได้ครับ อยากรู้เรื่องอะไรก็แนะนำกันเข้ามาครับ เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาให้นะฮะ นี่ครับ ทำไปเรื่อยๆตามสไตล์เราฮะ ทำทุกอย่างที่คิดว่าจะได้เงินฮะ ปีที่ผ่านมาก็ได้ไม่เท่าไหร่นะฮะแต่ก็ โอเคครับ แปลงนี้ก็ได้อยู่ประมาณ สี่แสนฮะ สามสี่แสน มันก็โอเคครับอ้อยเป็น เพื่อที่ว่า มันต้องดูแลเหมือนกันแต่ว่าถ้าเรื่อยๆมันก็ได้ปริมาณน้อยเราเรื่อยๆผมใส่ใจนะครับมันมีปัญหาเรื่อง โรคแส้ม้า หนอนกอ เชื้อรากอตะไคร้พวกนี้ เยอะมากครับผมเลยว่า ปรึกษาแม่ฮะไม่ไหวครับเราต้อง ปรับปรุงฮะดินนะครับ แต่นี้ผม ตัดอ้อยก็เป็นอ้อยเผาฮะ แต่ผมก็ถึงถึงเอารถเข้ามาเกี่ยวผมก็จะเผาอยู่ดีครับเพราะว่าผมจะฆ่าเชื้อโรคเชื้อราครับอาจจะสูญเสียไนโตรเจนบ้าง จุลินทรีย์ธาตุต่างๆบ้าง แต่เราต้องฆ่าฆ่าเชื้อโรคเชื้อราครับ หนอนแมลงที่อยู่กับดิน ตายเรียบครับ แล้วเราได้ขี้เถ้าเลยฮะขี้เถ้านี่ก็โอ้โห ประโยชน์เยอะนะครับไล่หนอนไล่แมลง นะฮะเป็นทั้งโพแทสเซียมพร้อมนะฮะ ผมเลยคิดว่าการทำมันรอบนี้ผมก็มีเป้า อยากได้สิบตันนะครับ อยากเห็นเหมือนกันสิบตันเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดลงมันแบบว่าพวกตระกูลแขกพวก อื่นๆนะฮะ ผมคิดว่า เป็นไปได้แต่วันนี้ คิดว่ามาลงแว็กซี่ก็ <laughs> หวั่นใจเหมือนกันครับเพราะว่าหนึ่งร่องผมห่างก็ใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมฮะ ห่างที่สองครับแล้วแล้วจิ้มห่างด้วยฮะ ก็ก็คิดในใจเหมือนกันมันมันกอกรหนึ่งมันจะได้เลยให้สิบยี่สิบโลเงี้ยมันเป็นไปได้ไหม นะฮะเพราะว่าเราจะแบบว่าดูแลเหมือนที่ทำในคลิปนะครับปลูก หนึ่งไร่ยี่สิบตันสามสิบตันไม่ใช่ครับ ทำได้จริงแต่ว่า ระบบน้ำเขามีอ่าโอเคระบบน้ำผมมีแล้ว ปุ๋ยยาฮอร์โมนเขาไม่ขาดนะฮะแต่ของเราคือ ต้นทุนน้อยนะฮะเราต้องทำใน ต้นทุนที่น้อยนะฮะแล้วทำในปริมาณที่ มากเหมือนกันครับมันก็เลย การดูแลก็ต้องเพิ่มไปอีกนะฮะ ผมทำได้ครับแต่ว่าผม มีบางคนทำไร่กว่าไร่สิบเอ็ดสิบสองตัน ก็ก็ก็การดูแลก็น้อยฮะมันก็ดูแลทั่วถึงนะ เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ตระกูลแขกดำบ้างนะครับตัวนี้ผมปลูกไว้ประมาณ เอ่อ สองเดือนนะฮะแปลงนี้กว่า หัวก็เริ่มมาแล้วครับ เราก็ มาดูนะฮะ สำรวจแปลงนะครับ ก็หญ้าก็เริ่มจะขึ้นแล้วครับหลังจากการหยดน้ำไปสองรอบสามรอบก็ หญ้าเริ่มมาอีกแล้วครับ แต่ตอนนี้ผมพยายามหยด รอๆไว้ครับเพราะว่ามันมีเอ่อ ไรแดงนะฮะลง เมื่อก่อนผมก็ฉีดยาไปแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะฮะเพราะว่าผมฉีดหลายรอบมากนะฮะ มันดื้อยาแล้วครับ นี่ฮะ เดี๋ยวมามาดูนะฮะ ตรงนี้ก็จะไม่ค่อยงามหน่อยเพราะต้นไม้มันคุมนะฮะ นี่ฮะสองเดือนกว่าครับ หัวก็เริ่มมาแล้วความสมบูรณ์แล้วก็ สำหรับถามผมก็พอใช้นะฮะไม่ถือว่าดีมากครับ นี่ฮะต้นนี้ฉีดยาไม่ค่อยถึงนะ ไรแดงลงหนักมากครับ เรามาสำรวจกัน ได้ผลไหม นะครับ ก็ยังมีเกาะอยู่นะฮะแต่ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่าเนี่ยฮะ เพราะว่านี่ยายังอยู่คราบยางอยู่ยังมันๆอยู่เลยนะฉีดไป แต่ยาไรมันก็เยอะฮะ ถ้าฝนไม่มาคงลำบากครับ เห็นเมื่อวาน ตกที่วิเชียรนะฮะแต่บ้านผมใกล้ๆวิเชียรยังไม่ตกนะ อือหือ นี่ฮะ มันก็เริ่มจะโตพอสมควรนะฮะ ดูครับ สองเดือนกว่าฮะ เริ่มมาครับ ก็โดยรวมก็สำหรับผม ทำไมไม่ปลูกอ้อยฮะ บางคนก็บอกว่า อ้อยง่ายด้วย อ้อยทำง่ายกว่าครับ มันทำยากกว่า เหนื่อย เหนื่อยมากครับทำมัน เราต้องดูแลมันฮะ ถ้าเราไม่ดูแลมันก็ผลผลิตออกมาไม่ดีฮะ มีแปลงหนึ่งหลังบ้านนู่นครับ ประมาณห้าไร่ ผมไปจิ้มทีเดียวเลย แล้วก็มันตายเยอะมาก แต่ขุดมาแล้วนะฮะ แต่แปลงนั้นไม่เน่าเลย ไม่เน่าเลย ขุดมาแล้ว จิ้มทีเดียวทิ้งเลยเหมือนกัน เอาปุ๋ยไปใส่สองกระสอบนะฮะ ห้าไร่ ผมก็ทิ้งเลย ดังนั้นผมก็ไปตัดต้นมาขุดนะฮะ ตอนตัดต้นนะไม่มีกำลังใจเลยครับ แปลงก็รกนะครับ พอแปลงรกเสร็จปุ๊บตัดต้นมีกำลังใจ คิดในใจ จะได้สักสองหมื่นไหม สรุปว่าได้เจ็ดหมื่นห้ากับเจ็ดหมื่นหกฮะ เจ็ดหมื่นห้าเก้าร้อยนะ แปลงนั้นก็ถือว่าพอใช้นะครับ เพราะว่าเราจิ้มทีเดียวเราทิ้งเลย ถ้าเกิดว่าเราไปทำพืชอย่างอื่นเนี่ย ข้าวโพดหรืออ้อยเนี่ย มันก็ไม่ได้ มันไม่ได้ครับ แม่ผมบอกว่าทำอย่างอื่นไม่ได้หรอก เราก็เลยมา รอบนี้ก็กะ อันนี้เป็นปลูกเป็นปีที่สองฮะ ไม่ได้รองพื้นไม่ได้อะไรเลย จ้างรถมาหยอดเลย ปื๊ดนะฮะ ขุดเสร็จ ทำดินเสร็จ จ้างรถมาหยอดเลย ปื๊ด ถามว่าดีไหม ไม่เท่าไหร่นะสำหรับผม ถามว่าไม่เท่าไหร่ มันไม่อวบไม่อ้วนฮะ มันก็เนี่ยนะ มันก็ มันก็ตามอายุมันแหละผมว่า แต่ถ้ามันได้ฝนนะ บอกตรงเลย ทั้งยาวและใหญ่ฮะ ใครไม่เชื่อก็มาดูได้นะครับ ที่บ้านนะฮะ ไม่อยู่ไกลครับ แปลงนี้ แปลงนี้ก็ตัดเป็นสองแปลงฮะ นู้นแปลงนู้นก็จิ้มแล้วทิ้งเหมือนกันครับ นู้นไม่มีระบบน้ำ อันนี้มีระบบน้ำ นู้นเจ็ดไร่ไม่มีระบบน้ำครับ ก็อยากคาดว่าจะลุยหรือไม่ลุย แต่คิดว่าไม่ลุยปล่อยตามสภาพนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าต้นนู้นมันเป็นอะไรแต่เหมือนจะตายฮะ มันก็ มันดูเหมือนจะทำง่ายแต่มัน โอ้โห เนี่ยฮะ ไหลลงนะครับ ใบเริ่มหงิก มีโรคใบหงิกด้วยนะครับ ไหลก็ลงนะต้นนี้อาการหนักเลยครับ ฟ้องแล้วหนึ่งต้นนะฮะ นี่ฮะ โดนอะไรก็ไม่รู้นะครับ ลายแดงลงครับ ลงหนักๆเลย แบบลงจัดๆเลยฮะ ดูดิฮะ มีฟ้องให้อยู่ต้นเดียวคือแบบออกอาการหนักมากฮะ คือต้นมันเริ่มขาดน้ำแล้วด้วย เดี๋ยวผมก็จะเริ่มไล่รดน้ำมาเรื่อยๆฮะ นู่นก็ลงหนักครับ ผมผมรดน้ำมาเรื่อยๆ ก็ละลันมันไปเรื่อยๆฮะ นะครับ ก็ทำกันไปฮะ ฝนก็ไม่ตกนะครับอยากจะให้ตกอยู่เหมือนกันครับบ้านใครฝนตกบ้างครับ นะฮะ จริงๆเมื่อวานผมก็ทำไปคลิปหนึ่งฮะแม่ส่งให้ก็ โหลดไม่มาครับเลยไม่ได้ลงฮะ วันนี้ก็พามาชมฮะสวนกันครับ ก็ สำหรับผมนะฮะไม่อยากให้ปลูกแบบว่า ข้ามแล้งนะอยากให้ปลูกแบบ สักเดือนมีษาเมษา ฝนมาอะไรเงี้ยมันดูแลง่ายครับประหยัดต้นทุนเราด้วย แล้วก็ เรื่องแมลงก็น้อยครับเพราะฝนเริ่มมาแล้ว พวกแมลงนี่ก็ถอยมันก็จะถอยฮะ นี่เราปลูกผมปลูกนี่สองจะสามเดือนแล้วแมลงยังไม่ถอยเลยผมฉีด ไรไรแดงกับเพียแป้งประมาณห้าหกครั้งนะฮะ ซื้อยามาพ่นพ่นผมพยายามเปลี่ยนตัวยาตลอด ทำท่าจะอยู่ก็ไม่อยู่น่าจะอยู่ก็ไม่อยู่ แต่แปลงนู้นมันอยู่นะผมฉีดอะไรไปไม่รู้จำไม่ได้ซื้อหลายอย่างมาก ครับค่ายาเปลืองฮะ สำคัญนะว่า ถึงเรามีอุปกรณ์ทุ่นแรงก็จริงแต่ว่าค่ายาเปลืองครับสรุป ซื้อไม่ไหว ครั้งครั้งหนึ่งก็ตก ห้าหกร้อยถึงพันหนึ่งครับ มันก็ไม่ไหวหลายครั้งเข้าใช่ไหม แทนที่จะเราจะเอาตังค์มาซื้อปุ๋ยฮะ มาบำรุงแต่เราต้องซื้อยามารักษาพวกแมลงเนี่ย มันมัน เราถ้าเป็นไปได้ฮะปลูก ใกล้ๆเดือนเมษาดีที่สุดนะสำหรับผมนะครับ ทุก ทุกสำนักก็แล้วแต่เขาปลายฝนไม่ต้องไปสนใจปลายฝนครับมันจะปะทะแรงพอปะทะแรงเสร็จปั๊บมันจะเกิดปัญหาคือโรคแมลงฮะ นะ สำคัญเลยฮะ ยิ่งเราไม่มีระบบน้ำนะตายหมดดีไม่ดีต้องถ่ายทิ้ง นะฮะ นี่ฮะใบด่างใบด่างใบหยิกไวรัสอะไรก็ไม่รู้ฮะลงอีก ก็เป็นไม่เท่าไหร่ฮะแต่ว่าไม่ต้องถอนทิ้งครับหัวดีเหมือนกันครับให้เราบำรุง นะฮะ นะให้เราบำรุงให้ดีครับ ผมคิดว่ามันเป็นแฟชั่นเหมือนมันแฟชั่นอะบางคนหัวหยิกใช่ไหม ถ้ากินดีอะไรดีมันก็อุดมสมบูรณ์นะไม่ต่างกันนะ <laughs> ใช่ไหมฮะ ใช่ป่ะไม่รู้นะที่ผมมั่วไป <laughs> นี่นี่ก็ไม่มีโรคแมลงนะ ถ้าแบบนี้ตลอดนะฮะมันก็โอเคฮะงาม ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามนะฮะ กดไลค์กดแชร์ยิ่งดีนะครับเพราะว่า ผมก็เริ่ม เพิ่งเริ่ม ทำความรู้เกี่ยวกับ มันสำปะหลังฮะหลักๆช่วงนี้ฮะ เดี๋ยวก็หลังๆก็จะ หาข้อมูลเพิ่มเติมมา แบ่งปันกันนะฮะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ